หมูแอม
ว่า
พาไปซื้อกับเขาเนี่ยที่แรกว่าจะทำคนเดียวแหละแต่ว่าไม่น่าจะรอดว่ะ
ไงอ่ะ
ให้เธอช่วย
เราช่วย
โอเค
อ๋อโอเคไม่ไปเตะบอลเหรอ
ทำกับข้าวกินกับข้าวก่อนเข้าไปเตะกันแล้วกัน
ได้เหรอ
ได้ดิ
หนึ่ง
ได้
สอง
อืม
นี่แหละครับก่อนสิไปซื้อกับข้าวมาเฮ็ดก็มาถ่ายคลิปขายของก่อนเด้อกับหมู่แอมอะ
อยากเตะบอลเหรอ อยากเตะบอลเหรอ
ก็ไม่นะ
ไปตลาด กระเป๋านะ <laughs> ซื้อกระเป๋าให้เมียเหรอ
ผู้ใดเคยนะครับมาซื้อของก็ได้ถือกระเป๋าให้เมียถือเองบ่เป็นบ่กระเป๋านี่แหมหรือมันหนักปานนั้นบ่
เธอจะเตะบอลไหมล่ะ
เราทำกับข้าวก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเราทำกับข้าวรอก็ได้
ไม่เราทำข้าวรอเธอเลยครับ
เดี๋ยวกูทำรอเมือง ตอนแรก
ที่ไหนครับ
ใส่พริกกระเทียม <laughs> ปั๊บ
มื้อนี้หมู่เท่สิเป็นพ่อครัวซอยหมู่แอมมื้อหนึ่งครับผม
ใส่น้ำตาล
ใส่ลายมาไหนครับ
พอดีพอดีเลย น้ำปลานิดหน่อยพอ <laughs> โอ๊ย ต่อไป กะปิค่ะโอเค
อืม
ใส่บักนาวสองเปียงอ่อน น้ำไหลบ่
น้ำบ่ไหลปักเข้าไปครับพี่น้อง
เกลือพวง
มะเขือพวง
ใช่
มะเขือพวง
แมน
บ้านข่อยเรียกมะเขือแข้ง
<laughs> เออหมักแข้งนั่นแหละ
มะแข้งมะแข้งอันนี้ ตำให้มันแตกก็มะแข้ง โจ ไปเห็นอย่างต่อ
ทอดไข่เจียว
ใส่ไข่เจียว
ใส่ชะอม
ใส่ผักขา
ตอกไข่ค่ะ ไม่ใช่
จอกแรง สองหน่วย การเห็ดไข่เสียบมัน ปับปับปับ
ใส่อันนี้ชะอมค่ะ
นานๆทีหมู่เท่เข้าครัวมันก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องว้าวุ่นเลยทีเดียว
มันแห้งแค่
อยู่หาย ครับ สอง
โอ้ หน่อยเออเห็นไหม
โอ้โหตัวนี้ไหม
เออ
นะครับผม
เอ้ยโอ้
จัดเลยนะ
อืม แวบ
มาเนี่ย
ไปต่อไปทอดปลาทู
มาระบอก
โอ้แห้งแท้
นี่ไอ้ อืมอ่าโอเค เจี๊ยบ
อืม อ่ะ
โอเคครับ
อ่ะอาจารย์
ปลาซูยังไม่เป็นอาเซียแท้ ไปพร้อมรับประทาน
ไป
มาแล้วครับ
อืม
หอมแก้มให้ หวาน
นี่แหละครับ ได้กินข้าวกับคนที่เรารักทุกมื้อทุกมื้อมันก็มีความสุขซะเหลือเกินเด้อ
ทำได้ไหม เดียวได้ไหม
ได้ อืม
อืม